สวัสดีครับทุกคนพบกับผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto GameFi นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้ผมมีแพลตฟอร์ม GameFi แพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าคุณภาพมากๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับย้ำนะครับว่าคุณภาพมากๆจริงๆเจ้าตัวแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมันสามารถเล่นผ่านมือถือได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นแบบ Free to Play ที่สามารถ Play to Earn ได้ด้วยแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับวันนี้ไม่ใช่การชักชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดเป็นเพียงการอัปเดตและแบ่งปันข้อมูลข่าวสารให้เพื่อนๆได้ทราบกันเท่านั้นก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ขอเล่าถึงตัว background ของ METASENS ก่อนนะครับ METASENS เนี่ยถูกก่อตั้งแล้วก็พัฒนาโดยบริษัทฮ่องกงนะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยที่มีชื่อว่า Imperium Technology Group ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยถูกก่อตั้งตั้งแต่ปี 1999 โดยทำธุรกิจเกมออนไลน์ในฮ่องกง ไต้หวัน และก็ Southeast Asia เรื่อยมา รวมถึงเคยทำเกม MMORPG สำหรับญี่ปุ่นและเกาหลี นอกจากนี้เนี่ยบริษัทก็ยังมีการพัฒนาเกมแนว Sandbox และก็ทำ e-sport ทีมของตัวเองที่มีชื่อว่า Nova อีกด้วย โดย METASENS ที่ว่านะครับมันคือบล็อกเชนแพลตฟอร์มที่จะคอยพัฒนา GameFi แล้วก็นำเอา Metaverse ต่างๆนะครับเข้ามาสู่แพลตฟอร์ม ซึ่งตัว METASENS เนี่ยมันรองรับทั้ง Ethereum Chain แล้วก็ Binance Smart Chain โดยเขาต้องการที่จะทำให้ METASENS เนี่ยเป็นเหมือนสวนสนุกกลางของโลกบล็อกเชนและก็ Metaverse เลยทีเดียว ซึ่งทุกคนนะครับสามารถเข้าร่วมสวนสนุกในโลกนี้ได้ โดยมีคติ 3 คำก็คือ Create Play และก็ Earn โดยคอนเซปต์ของ METASENS นะครับก็คือจักรวาลเนี่ยที่เต็มไปด้วยดาวเคราะห์หรือดวงดาว หรือโลกต่างๆที่ไม่เหมือนใครนะครับพูดง่ายๆก็คือพวกเกมพวกฟีเจอร์แพลตฟอร์มต่างๆที่จะมารวมกันใน METASENS Universe นี้นะครับโดย METASENS Universe เนี่ยจะเต็มไปด้วยเกมที่น่าตื่นเต้นนะครับน่าสนใจนะครับน่าเล่นซึ่งเกมปัจจุบันที่มีเนี่ยก็จะมีได้แก่ดังนี้ MetaSnakes PetaRush และก็ HoloSense โดย METASENS เองนะครับก็จะมี NFT Marketplace ของตัวเองด้วยนะครับไว้สำหรับให้ทุกคนได้เทรดพวก in-game assets หรือแม้กระทั่ง NFT ด้วยโทเค็นของตัวแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า MSU เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนะครับว่า MSU Token เนี่ยคืออะไร เรามาที่เกมแรกกันเลยนะครับ เกมแรกเนี่ยมีชื่อว่า MetaSnake นะครับ เป็นเกมที่มีตัวละครน่ารักมากๆ แล้วก็เล่นง่ายมากๆนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android เพราะว่ามัน Free to Play แล้วก็ Free to Earn หลักการเล่นของมันก็ง่ายๆครับ ก็คือเราจะเลือก combo ของน้องๆสัตว์น้อยของเรานะครับผม แล้วก็กดหา match เพื่อเริ่มเกม เมื่อเข้าเกมมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องแข่งกันเก็บ gem หรือว่าเพชรสีต่างๆภายในเกมนะครับ โดยมันจะให้เป็นคะแนน แล้วเราก็จะต้องแข่งกับคู่ต่อสู้ ใครเก็บได้เยอะกว่าก็จะชนะไป หรือถ้าหากใครเลือดหมดหลอดก่อนก็จะแพ้ไป พูดง่ายๆก็คือระหว่างที่เราเดินเก็บเพชรอยู่เนี่ย เราก็ต้องต่อสู้กับคู่ต่อสู้ไปด้วย ซึ่งเราเองก็สามารถถูกเล่นงานได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเราต้องคอยระวังไม่ให้หลอดเลือดของเราหมด แต่ว่าไม่ต้องกลัวเลือดหมดนะครับ เพราะว่าเราสามารถเก็บ gem ได้เรื่อยๆ แล้วมันจะมีน้องๆเนี่ยที่เป็นสัตว์ชนิดนู้นชนิดนี้ที่เราเลือกเข้ามาในทีมเนี่ยงอกเข้ามาต่อหางเราเรื่อยๆเรื่อยๆก็เหมือนการฮิวไปเรื่อยๆนะครับ จะ spawn ออกมาเรื่อยๆเลย ก็ต้องบอกจริงๆนะครับว่ามันเล่นไม่ยากแล้วก็สนุกมาก ปัจจุบันก็คือดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ทั้ง iOS และ Android อย่างที่แจ้งไป ยังไงลองโหลดมาเล่นดูกันได้นะ และปัจจุบันนะครับสำหรับการ earn จากเกมนี้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องติดอันดับ Leaderboard ภายในเกมเท่านั้น หมายความว่ายิ่งเก่ง ยิ่งขยันแล้วก็ยิ่งได้เงิน อันนี้ก็ make sense ดีนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยเห็นว่าจะอัปเดต Daily Mission ที่ทำให้สามารถ earn ต่อวันได้ด้วย อันนี้ยังไงก็ต้องรอติดตามทาง Official อีกทีนึงนะครับ นอกจากนี้ทางทีม Dev นะครับยังฝากมาบอกอีกว่าทางทีม Dev เองเนี่ยจะมีการอัปเดตเวอร์ชันหรือ patch นะครับในทุกๆเดือน แล้วก็ไม่ต้องห่วงจะไม่มีการเปิดขาย NFT พร่ำเพรื่อสำหรับแพลตฟอร์ม METASENS อย่างแน่นอน
Nice.
ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวผมเองเนี่ยได้ลองเล่นแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่า The Tan Arena แล้วก็ Axie จริงๆสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดที่ข้างล่าง description นี้นะครับผม แพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็มี NFT ด้วยนะครับ ชื่อว่า Ancient Spirit หรือว่าวิญญาณเก่าแก่นะครับ ซึ่งกำลังจะเปิดให้มิ้นในวันที่ 20 เมษายน 2022 นี้ ในราคาตัวละ 1 bnb เท่านั้นนะครับ ซึ่งเจ้า NFT เนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ระดับด้วยกัน Normal Rare Super Rare และ Super Special Rare ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองแตกต่างกันไป เช่น หู ตา ปาก ลำตัว เครื่องประดับ และผ้าคลุม ซึ่งข้อดีของเจ้าตัว NFT นี้เนี่ยก็มีมากมายเลยนะครับ ก็คือมันจะคอยช่วยให้ Passive Income กับ Holder หรือผู้ถือครองด้วยนะครับ โดยผู้ถือครองจะสามารถรับ AirDrop ได้ในทุกๆ ฤดูกาล นอกจากนี้ยังสามารถใช้ Ancient Spirit เนี่ยเล่นในเกมอื่นๆของ METASENS ได้ ซึ่งปัจจุบันที่รองรับก็คือ MetaSnake โดยการนำเอา Ancient Spirit เข้าไปเล่นในเกม MetaSnake เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับเหมือนกับมี buff เสริมนะครับให้กับตัวละครในเกมของเรา ก็อาจจะเก็บเหรียญวิ่งเก็บเหรียญเร็วขึ้น เก็บเหรียญได้ไกลขึ้น หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ เพราะตัวผมเองก็ไม่ได้มี NFT ตรงนี้นะครับ เพราะว่าราคาในตลาดเนี่ยค่อนข้างโหดพอสมควร ราคาสูงกว่าราคามิ้นแน่นอนนะฮะ
Nice.
ซึ่งในเกมนะครับเราก็สามารถนำมาใช้ได้สูงสุด 6 ตัวนะครับ แต่ก็ไม่รู้อีกเช่นกันว่ามันจะโหดขนาดไหน เพราะแม้แต่ตัวเดียวก็ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเรามี NFT Ancient Spirit 2 ตัวขึ้นไปเนี่ย สามารถนำเอามาผสมพันธุ์กันได้ด้วยนะครับ โดยมันจะได้ประมาณ 7 รอบ แต่ลูกๆของมันเนี่ยไม่สามารถมาผสมพันธุ์กันเองได้นะ ลำดับต่อมานะครับก็คือโทเค็นของ METASENS 1 ก็คือ MSU จะเป็น Governance Token ของตัว METASENS Universe แล้วก็ต่อมาก็คือ UCG จะเป็นในลักษณะของ Utility Token ละกัน ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหมนะครับสำหรับ UCG MSU Token เนี่ยคือ Governance Token ของ METASENS Universe ที่มีจำนวนจำกัด และไม่สามารถสร้างเพิ่มขึ้นได้อีก โดยจะสามารถรับได้จากการเทรดผ่าน Exchange Earn จาก Leaderboard ในเกม แล้วก็ AirDrop เท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้ในทุกๆที่ของ METASENS Universe เลย รวมไปถึงสามารถใช้เป็นค่าธรรมเนียมในการผสมพันธุ์ NFT หรือนำไป staking เพื่อรับผลตอบแทน แล้วก็ได้สิทธิ์ในการ voting ในเรื่องต่างๆ ด้วย และสามารถนำเอาไปซื้อ NFT ได้อีกนะครับผม และสำหรับ UCG ก็คือสกุลเงินหลักที่ใช้ในหมู่ดาวเคราะห์ต่างๆ ใน Ecosystem ของ METASENS Universe นะครับ แต่จะไม่สามารถนำไปใช้โหวตอะไรได้เหมือนกับ MSU โดยแนวคิดหลักๆของ UCG เนี่ยก็คือเป็นยีนคริสตัลซึ่งจะสามารถใช้ได้ในดาวเคราะห์ทุกๆ ดวงในจักรวาล METASENS อย่างที่แจ้งไปนะครับ โดยเจ้า UCG เนี่ยสามารถรับได้จากรางวัลของ Leaderboard เช่นกัน แล้วก็ได้รับจาก AirDrop ด้วย แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะได้รับจาก Daily Mission ด้วยนะครับผม แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็คือใช้ในการผสมพันธุ์ NFT อาจจะเป็นพวกการฟักไข่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ในการเทรดใน Market เพื่อซื้อของหรือไอเทมในเกมต่างๆ เป็นต้น แล้วก็ตัว UCG เนี่ยคิดว่าไม่น่ามี Max Supply นะครับ เพราะว่าใน White Paper เนี่ยไม่ได้มีลงรายละเอียดไว้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ เหรียญ MSU เนี่ยได้ list บน Exchange แล้วนะครับ Exchange ที่ list เนี่ยมีชื่อว่า AAX นะครับ เป็น Exchange หนึ่งนะครับทำงานคล้ายๆ Binance เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ด้านล่างตรง description เช่นเคยนะครับ ปัจจุบันราคา MSU เนี่ยก็ต้องบอกว่าแข็งมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเปิดตัวที่ราคา 0.25 ดอลลาร์เนี่ย แล้วก็วิ่งไปทำ all time high ที่ 3 ดอลลาร์ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันนะครับ มันทรงตัวอยู่ที่ราวๆ 2.4 ถึง 2.5 ดอลลาร์ โดยรายละเอียดก็จะตามกราฟเลยนะครับ ต่อมานะครับจะแนะนำให้รู้จักกับเกมที่กำลังจะเปิด Closed Beta ใน Q2 นี้ที่มีชื่อว่า Peta Rush นะครับ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวโมเดลแบบ Racing นะครับ โดยตัวละครเนี่ยจะมีกลิ่นอายของสไตล์แบบ American Art นะครับผมก็จะมีความน่ารักแล้วก็เท่ๆไปในตัวนะครับประมาณนั้น แล้วก็ลำดับต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ HoloSense ที่ผมได้เกริ่นไว้ในตอนต้นนะครับ HoloSense เนี่ยจะเป็น Metaverse นะครับ จะเป็นคล้ายๆ Minecraft แต่เป็นเวอร์ชันบล็อกเชนนั่นเอง ซึ่งถูกพัฒนาด้วย Unreal 4 Engine นะครับ แต่ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะ แล้วก็ HoloSense เนี่ยจะรองรับทุกๆเกมที่อยู่ใน METASENS เลยทีเดียวนะครับ และเจ้า HoloSense เนี่ยยังรองรับการใช้งานบนมือถือ แล้วก็รองรับ VR ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ายุคของ Ready Player One กำลังจะใกล้เข้ามาถึงแล้วนะฮะ
James Halliday saw the future, and then he built it. He gave us a place to go, a place called the Oasis.
แล้วก็ลำดับต่อมานะครับ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆดูถึงตัวอย่างเกมนะครับของ MetaSnake นะครับ ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ไปชมได้เลย
Time to shine. Prepare yourself. Ready, steady, line up, and fight! Metaverse NFT game, MetaSnake, one-handed gameplay. Ancient Spirit, power up! Fight your best, MetaSnake! Grow your army to fight!
Blockchain PvP game, METASENS MetaSnake.
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของตัว METASENS นะครับ แต่ว่าขอสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ METASENS เนี่ยก็คือตัวแพลตฟอร์มที่จะมีทั้ง GameFi แล้วก็ Metaverse ที่คุณภาพจริงๆ ซึ่งอาจจะเป็นแพลตฟอร์มแห่งอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากทั้งตัว Background Experience นะครับ ทั้งตัว Roadmap Idea นะครับ ระบบ Tokenomics ต่างๆนะครับ แล้วก็ NFT นะครับ การดีไซน์ทุกอย่างออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ย เกมแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็มีความ Free to Play นะครับ Free to Earn เล่นง่ายเข้าใจง่ายนะครับ เล่นได้บนมือถืออีกต่างหากนะครับ เข้าถึงง่ายมากๆเลย แล้วก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับของตัว METASENS เนี่ย ผมก็จะแปะไว้ให้ตรง description นะครับ เพื่อนๆสามารถไปลองศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยตัวเองได้เลยนะครับ DYOR ได้ตามสบายเลยนะฮะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ AeAh Crypto and GameFi นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในวงการบล็อกเชนหรือว่า GameFi นะครับผม หากเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายจ้า